ค่ะสำหรับอาชีพต่อไปนะคะ ที่ท่านจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นคือการทำน้ำข้าวโพดค่ะ นี่เลยขออนุญาตนะคะ โชว์เป็นตัวที่สำเร็จให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะคะ แต่หลังจากนี้ค่ะเราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะว่า การทำน้ำข้าวโพดเนี่ยนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ และในปัจจุบันนะคะ การที่ทำในรูปแบบของขวดบรรจุภัณฑ์ที่มันลักษณะดื่มง่ายแบบนี้นะคะ ค้าขายได้ง่ายอย่างแน่นอนค่ะทุกท่านค่ะ ฉะนั้นค่ะวันนี้ทางท่านวิทยากรนะคะ ท่านอาจารย์เนตรการสายทิพย์นะคะ ท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้เทคนิค วิธีการและทำอย่างไรให้น้ำข้าวโพดนะคะ ถ้าหากว่าเราจะขายน้ำข้าวโพดเนี่ยทำอย่างไรให้มันแตกต่างจากเจ้าอื่นๆ นึกถึงน้ำข้าวโพดต้องนึกถึงเราแบบนี้นะคะ ฉะนั้นขออนุญาตมอบเวทีนี้นะคะ ให้กับอาจารย์เนตรการสายทิพย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์นะคะ ได้แนะนำนะคะ ทุกท่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะอาจารย์จุ๋มนะคะนางเนตรการสายทิพย์นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำน้ำข้าวโพดนะคะ อันดับแรกเลย เราก็จะใช้ข้าวโพดดิบนะคะ ทีนี้ข้าวโพดดิบอะถ้าใช้ได้ข้าวโพดใหม่ๆเลยมันจะมีความหวานอยู่ในตัวของข้าวโพดนะคะ แล้วก็สองน้ำตาลทราย สามเกลือป่น สี่นมข้นจืด ห้าน้ำเปล่าที่ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่า แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่เราจะใส่นะคะบรรจุภัณฑ์ที่เราเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะขายในราคาเท่าไหร่ เราก็กำหนดบรรจุภัณฑ์นี้ค่ะ ก็อย่างขวดนี้ประมาณ 10 บาท ค่าขวดอย่างเดียวก็ 2 บาทแล้วนะคะ อันดับแรกเราได้ข้าวโพดดิบมาเอาใบเตยอีกอย่างหนึ่งนะคะใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำข้าวโพดเวลาเราต้มนะคะอันดับแรกเราได้ข้าวโพดมาเราปอกแล้วเราก็ต้มในระดับหนึ่งไม่ต้องถึงสุกมากนะคะคือน็อกให้ความหวานของข้าวโพดยังอยู่ หลังจากต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาปาดซอยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หลังจากเราซอยเสร็จ เราจะปั่น โดยใช้น้ำเปล่าเข้าช่วยปั่นเพื่อกรองเอาน้ำข้าวโพดมาสำหรับทำจะปั่นหนึ่งหรือสองรอบอยู่ที่ข้าวโพดที่เราใช้ด้วย แล้วก็น้ำที่ปริมาณการใช้ของน้ำด้วยค่ะ ปั่นประมาณ3รอบนะคะ น้ำจะไม่จางมาก หลังจากเราได้น้ำข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกรองใส่หม้อตั้งเตาเราใส่ใบเตยนิดนึงใบเตยนี่จะมัดเป็นปมอย่างนี้ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของน้ำข้าวโพด ใส่เข้าไปเวลาเราต้ม เราจะคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้น้ำข้าวโพดไหม้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อมันจะมีส่วนของเนื้อข้าวโพดตกอยู่ในนี้นิดนึง คือตัวแป้งนะคะมันจะติดก้นถ้าเราไม่คนนะคะโอกาสไหม้เยอะมาก ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือ ชิมรสตามช ชอบค่ะ ถ้าเราชอบหวานเราก็เติมน้ำตาลเยอะหน่อยแต่ถ้าเราไม่เอาหวานเราจะเอาหวานจากข้าวโพด เพราะว่าข้าวโพดจริงๆแล้วค่ะเวลาเลือกซื้อบางทีเราไม่เจอข้าวโพดสด เราเจอข้าวโพดที่เขาเก็บมาแค่2 วันความหวานก็จะหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราหลังจากเราต้มในอุณหภูมิประมาณ120 องศา เอาแค่เดือดนะคะเดือดนิดๆแต่เราต้องคนตลอดเวลานะคะ คนเสร็จแล้วเดือดนิดๆแล้วเราชิมพอดีว่ารสชาติเราต้องการเราจะใส่นมข้นจืดลงไปเพื่อ ป้องกันน้ำข้าวโพดตกตะกอน แต่อย่าใส่มากนะคะเพราะจะมีกลิ่นของนมเข้ามาตีน้ำข้าวโพดเราใส่เพื่อป้องกันเฉยๆหลังจากเราต้มเดือดได้ที่ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะเดือด เล็กน้อยเพราะว่าข้าวโพดนี่เราต้มมาแล้วส่วนหนึ่งมันสุกแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยเราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยบรรจุลงขวดนะคะทีนี้อย่างขวดเนี่ย เราจะใช้ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้มันอยู่ที่ตลาดที่เราจะจำหน่าย ถ้าในระดับมันจะมีตั้งแต่10 15 20 35แล้วก็แพคเกจจิ้งที่ใช้ด้วยลักษณะว่าเราอยู่ตลาดไหนถ้าตลาดล่างเราก็ต้องขายในราคาที่จับต้องได้แต่ตลาดบนเราก็ใช้แพคเกจิ้งที่ดีหน่อยอาจจะเป็นขวดใสจะแพงหน่อยนะคะ อันนี้คือวิธีทำ อันนี้เราจะใส่ข้าวโพดพอประมาณนะคะแล้วก็ใส่น้ำ ที่เราจะปั่นอันนี้ใช้น้ำกินนะคะน้ำที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะเราใช้น้ำกิน หลังจากปั่นเสร็จให้ละเอียดเลยนะคะเราก็จะกรองเอาแต่น้ำ นี่ปั่นครั้งที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือเราน็อกข้าวโพดโดยการต้ม น็อกความหวานของข้าวโพดไว้เลยนะคะ จะใช้ข้าวโพดดิบก็ได้แต่ทีนี้ควรจะเป็นข้าวโพดสดๆใหม่ๆนะคะจะมีความหวานของข้าวโพดอยู่แล้วในตัว หวานจากธรรมชาติ น้ำน้อยก็จะปั่นได้ประมาณ3 ครั้งประมาณ3ส่วนของกากที่เหลือเนี่ยค่ะเอาไปทำขนมข้าวโพดได้นะคะ ใส่กะทิใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็นึ่ง ใส่มะพร้าวอ่อนหน่อยอร่อยค่ะ ทำตะโก้ก็ได้นะคะตะโก้ข้าวโพดเนื้อข้าวโพดค่ะ ปั่น3 ครั้งแล้วนะคะ น้ำของข้าวโพดก็จะเริ่มใสแล้วค่ะอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วครั้งที่3ไม่พอแล้ว เราใช้ข้าวโพดประมาณ4 ฝักนะคะเนี่ยที่เราทำสาธิตวันนี้นะคะ ปั่นแล้วเรากรองเอาน้ำข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอา น้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่ใบเตยนิดนึงเนี่ยใบเตยเป็นมัดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มความหอมของน้ำข้าวโพดแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราใส่เลยนะคะ ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราชิมดูแล้วก็เกลือนะคะ ต้มไฟ ประมาณ120 องศานะคะต้มไปเรื่อยๆ เราต้องพยายามคนบ่อยๆนะคะเพราะว่าไอตัวข้าวโพดจะมีแป้งของเขาอยู่ ถ้าเราไม่คนมันจะนอนก้นแล้วมันจะทำให้ก้นไหม้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะต้มไปเรื่อยๆ คนอย่างนี้ อันนี้ทำแบบเข้มข้นนะคะแต่ที่ทำขายจริงๆอ่ะปริมาณน้ำจะมากกว่านี้แต่เราจะทำเข้มข้น ไว้ทานเอง <laughs> แต่ว่าเวลาขายเราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปอีก นั่นคือกำไรของเรานะคะส่วนหนึ่ง ข้าวโพดเราก็ซื้อตอนนี้กิโลถ้าซื้อเป็น10 กิโลถุงละ100 บาท6 กิโลละ10 บาทข้าวโพดตอนนี้นะคะ ใบเตยเราก็ซื้อ ประมาณครึ่งกิโล15 บาทแต่เราใช้ไม่มากนะคะถ้าที่บ้านปลูกเองก็ใช้ประมาณ 3-4 ก้านก็พอค่ะเพื่อเพิ่มความหอมแต่ถ้าใช้ข้าวโพดเยอะก็ต้องเพิ่มใบเตยตามนะคะ น้ำตาลนี่เราชิมเอาเองนะคะเพราะว่า มันอยู่ที่ปริมาณของน้ำด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ความหวานของข้าวโพดด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเริ่มเดือดเล็กๆแล้วเราชิมดูว่ารสชาติเราตามที่เราต้องการไหมแต่อย่างบรรจุขวดแบบนี้จะเป็นแบบพร้อมดื่มจะไม่ผสมน้ำแข็งนะคะ เปิดแล้วทานได้เลยอย่างเงี้ยจะต้องเอาหวานกลางๆไม่เอาหวานมาก หลังจากข้าวโพดเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดช่วยเพื่อไม่ให้ข้าวโพดแตกตัวนะคะ ลักษณะการเดือดนะคะไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะเพราะว่าน้ำข้าวโพดจะแตกตัวเป็นชั้นๆๆๆเราเอาแค่พอเดือดเล็กๆแล้วเราก็ใส่นมหลังจากปรุงด้วยน้ำตาลและเกลืออยู่ที่ความหวานของข้าวโพดนะคะเราต้องชิมดูว่า รสชาติจะได้พอดีตามที่เราต้องการไหมหลังจากเราต้มเดือดเดือดสักพักหนึ่งนะคะเราก็ใส่นมข้นจืดไปช่วยเพื่อ เพิ่มความมันแล้วก็ความหอมแล้วก็ไม่ให้น้ำข้าวโพดแตกตัวด้วยค่ะ อันนี้เราใช้ไฟค่อยหน่อยนะคะเพราะว่าไฟแรงเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเดือดและแบ่งชั้น ลักษณะการเดือดจะเดือดเล็กๆๆเป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้มข้าวโพดมาสุกแล้วส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งให้น้ำข้าวโพดเย็น เย็นนะคะแล้วค่อยบรรจุลงขวดแล้วก็แช่น้ำแข็งเลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วิธีการทำน้ำข้าวโพดนั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เย็นก่อนใช่ไหมคะอาจารย์คะเราถึงจะ
ใช่ค่ะ บรรจุ
บรรจุนะคะ ใส่ขวดอาจจะเป็นรูปแบบนะคะ แต่ละท่านที่ อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าไปขายที่ตลาดเดินไพรนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีกำลังซื้อมากหน่อยนะคะ ก็อาจจะเพิ่มแพคเกจจิ้งนะคะ ให้ดูหรูหรามากกว่านี้มากขึ้น ติดสติกเกอร์นะคะ เป็นแบรนด์ของตัวเองตั้งชื่อให้รู้สึกว่านะคะ มันน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อนะคะ แต่ถ้าไปขายตามที่ตลาดคนที่มีกำลังซื้อน้อยนะคะ ก็อาจจะใช้ต้นทุนของบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้มันถูกลงเพื่อที่ได้ขายราคาถูกนั่นเอง อย่างเช่นขวดนี้เท่าไหร่นะคะอาจารย์คะ
อันนี้ตกต้นทุนขวดตกไปแล้ว2 บาท
ไปละ2 บาท รวมน้ำข้าวโพดด้วยประมาณ
อันนี้ก็ตีไป8 บาท
8 บาทนะคะ
เราขาย10 บาท
10 บาทนะคะอันนี้ก็
เพราะว่า อยู่ที่หนึ่งวัตถุดิบเราด้วยนะ
วัตถุดิบของเราด้วยนะคะ
ถ้าเราซื้อข้าวโพดถูกเราก็ได้กำไรเยอะหน่อย
ค่ะ นะคะมันอยู่
แล้วข้าวโพดใหม่ก็ได้ความหวานจากข้าวโพดด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่การเลือกวัตถุดิบนั่นเองนะคะ นั่นคือกำไรและก็ต้นทุนของเรานะคะ ฉะนั้นขวดนี้ 10 บาทนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาเป็นอาชีพนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะมีรายได้ในการเลี้ยงดูตัวเองต่อไปนะคะ ก็ฝากนะคะน้ำข้าวโพดไปด้วยนะคะ แล้วก็เรายาวมาถึงจนถึงอาชีพที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวระดับต่อไปอาชีพที่ 5 เป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์มากเลยนะคะ ที่ได้มาสอนนะคะ วิธีการทำน้ำข้าวโพดเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะคะ ในการที่จะนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ ทุกท่านค่ะหลังจากที่ท่านได้พ้นราชทัณฑ์ออกไปแล้วนะคะ การที่เรามีอาชีพนะคะ ที่จะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นี่แหละค่ะถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในอนาคตต่อไปฉะนั้นวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีผู้เรียนทุกคนนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะกับอาชีพที่เราเสนอไปนะคะ